สวัสดีค่ะเพื่อนชาวราศีสิงห์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้จานีน่าทาโร่นะคะก็จะมาทำนายดวงชะตาของคุณนะคะประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของการเงินการงานสุขภาพความรักคนในบ้านคนในครอบครัวนะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะไม่เจาะจงของใครเพราะฉะนั้นก็ฟังแบบมีสติกันด้วยนะคะขอแนะนำตัวเองนะคะถ้าใครจะรู้ว่า นีน่าเป็นใครมาจากไหนก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ นีน่าทาโร่ออนไลน์ ดอท คอม ได้เลยนะคะหรือว่าสนใจอยากจะดูดวงนะคะแบบส่วนตัวคือ แอท นีน่าทาโร่นะคะก็คือ เอ่อไปที่ ไลน์ นะคะแล้วก็กดเพิ่มเพื่อนนะคะแล้วก็พิมพ์ แอด นะคะแล้วก็กดคำว่า นีน่าทาโร่นะคะเป็นภาษาอังกฤษนะคะมันก็จะเด้งเข้ามานะคะมีแอดมินรอรับอยู่นะคะโอเคมาดูที่พลังงาน Oracle ของคุณกันก่อนนะคะ ไกด์นำทางชีวิตของคุณนะคะในเดือนนี้บอกว่า เอ่อสิงห์ สิ่งที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณปฏิบัติตอนนี้ ท่านบอกว่ามันเป็นก้าวแรกของคุณนะ มันเป็นเพียงแค่ก้าวแรกของคุณการเริ่มต้นใหม่ๆสิ่งใหม่ๆมันเป็นแค่ก้าวแรกของคุณเท่านั้นเองนะคะแต่คุณก็อย่ายอมแพ้นะ ไปต่อ ก้าวต่อไปเดินหน้าต่อไปนะคะเพราะว่า ด้วยความที่ คุณ อาจจะมี คนที่อยู่เบื้องหลังคุณรอคุณอยู่รอความสำเร็จของคุณอยู่เพราะฉะนั้นคุณก็ก้าวต่อไปนะคะจะทำอะไรคือให้นึกถึงคนที่อยู่เบื้องหลังด้วยว่าแบบเอ้ยเขา เขารอความหวังจากเราอยู่อะเออประมาณนี้นะคะก้าวแรกของคุณเนาะอ่ะโอเคนะคะทีนี้เรามาดูที่ ไพ่พระพุทธเจ้ากันบ้างนะคะใบแรกนะคะบอกว่า คำแนะนำใช้ชีวิตบอกว่าคุณนะคะหลุดพ้นจากความมืดมิดแล้วนะคะแล้วโลกใบใหม่จะเกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าของคุณแค่คุณก้าวต่อไปก้าวแรกของคุณนะคะ อ่าบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าเราเนี่ยเหนื่อยอยากพักผ่อน นะคะก็เลยอาจจะแบบผลัดวันอยู่บ้างอย่างเช่นอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำ อ่ะมะรืนนี้ค่อยไป อ่าแบบเนี้ยหยุดเถอะ หยุดที่จะคิดแบบนี้นะคะเพราะว่าท่านบอกว่า ลุกขึ้นมาทำได้แล้วนะคะรับผิดชอบตัวเองได้แล้วนะคะ คุณสามารถเอาชนะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ได้นะคะขอให้คุณใจเย็นนะคะกับมันค่อยๆไปค่อยๆทำนะคะค่อยๆเดินค่อยๆก้าวนะคะเพราะ ทุกๆก้าวของคุณมันมีมันมีค่ามากๆนะคะทุกๆก้าวของคุณมีค่ามากๆนะคะมาดูที่ราศีกันบ้างนะคะราศี จะมีราศีมีนพฤษภกันนะคะสามราศีนี้นะคะที่จะมีบทบาทกับคุณเลขที่ถูกโฉลกจะเป็นเลขหนึ่งเลขสามแล้วก็เลขห้านะคะ อ่ะโอเค จบไปแล้วพลังงานนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ ไพ่ทาโร่กันบ้างนะคะว่าในช่วงเดือนมีนาคมเป็นยังไงบ้างการเงินการงานสุขภาพความรักคนในบ้านคนในครอบครัวนะคะ อืม ใบแรกนะคะ ขอพลังงานของคุณนะ สามเหรียญนะคะ ห้าเหรียญ สองไม้เท้า The Chariot นะคะ หกไม้เท้า อ่ะ สองดาบ อัศวินถือเหรียญนะคะ สิบถ้วย อ่า เจ็ดถ้วย แล้วก็ อ่า The Emperor นะคะ The Emperor คือสวยมากนะ คือน่ามองว่าเป้าหมายของคุณชัดเจนมาก ชัดเจนมาก แล้วก็เป็นงานที่คุณ เป็นงานที่คุณมองว่า เขาเรียกว่านะ เป็นงานที่คุณรัก แล้วก็เป็นงาน เป็นงานใหญ่ที่คุณต้องรับผิดชอบ นะคะ น่าไม่รู้ว่า สิงห์เนี่ยทำงานอะไรเนาะ แต่โดยรวมแล้วนี่น่าจะบรร เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ บรรยายเป็นข้าราชการ พนักงานประจำ หรือว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวก็ได้เนาะ เพราะว่ามันหลากหลายรูปแบบ หลากหลายผู้คนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือ นี่น่ามองว่าไม่ว่าคุณจะทำงานองค์กรไหนก็ตาม คุณ คุณทำได้ออกมาดี แต่นี่น่าเห็นเป็นสิงห์บางท่านอะรู้สึกว่ารอบนี้จะเป็นระบบข้าราชการ เหมือนคุณจะต้องไปเกี่ยวข้องกับระบบข้าราชการเลยนะ บางทีคุณอาจจะต้องดีลงานกับระบบข้าราชการก็ได้ ซึ่งบางครั้งคุณอาจจะเป็นเอกชน เป็นบริษัทก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นธุรกิจส่วนตัวเนาะ แต่ว่าคุณอาจจะมีงานแผนการที่ต้องเกี่ยวข้องกับระบบข้าราชการก็ได้นะคะ เช่นระบบข้าราชการ เช่นแบบตำรวจทหารอย่างเงี้ยค่ะ นักการเมืองแบบนี้ค่ะ เอ่อ ที่อยู่ใน เอ่อ งานใหญ่ๆนะคะ หน่วยงานใหญ่ๆประมาณนี้ คุณอาจจะต้องไปเกี่ยวข้อง หรือเขาอาจจะมาเป็นผู้ว่าจ้างคุณก็ได้นะ เป็นผู้ว่าจ้างให้คุณแบบไปรับงาน รับจ็อบกับเขา งานอีเวนต์จากเขาแบบนี้ก็ได้ ซึ่งนีน่ารู้สึกว่า เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณแบบ เอ่อกำลังวาง วางรากฐาน การทำงานของตัวเอง วาง วางรากฐานในด้านของธุรกิจของตัวเองให้มัน ให้มันมั่นคง คุณจะมีความรอบคอบมากขึ้นในการทำงาน คุณจะมีความประสบ เรียกว่าจะมีการประสบความสำเร็จมากขึ้น หรือว่าบางทีคุณอาจจะมีลูกค้าประจำมากขึ้น แต่ว่าเป็นเจ้าใหญ่ๆรายใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ อ่า หรือว่าบางทีอาจจะหมายความว่าช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะแบบบางคนอาจจะแบบตกงานไปสมัครงานเอาไว้นะคะ หางานอยู่นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้งานนั้นนะคะ อาจจะบริษัทนั้นนะคะ หรือว่าหน่วยงานนั้นนะคะ เขาเรียกตัวคุณไปรับงานนะคะ ก็ได้เช่นกัน บางคนไปสอบเป็นข้าราชการสอบทหารตำรวจเอาไว้ หรือว่า สมัครอะไรก็ตามอะคือนีน่ามองว่าดวงของคุณมันดวงขึ้นแล้วเป็นขาขึ้นแล้วก็คือแบบมีโอกาสที่จะได้งานนั้นๆนะคะ อันนี้คือโดยรวมแล้วก็ การวางรากฐานเนี่ยก็สำคัญมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นก้าวแรกของคุณบางคนนะก็คือทำหลายอย่างมานานแล้วแหละแต่ว่าไม่เคยประสบความสำเร็จสักทีแต่ว่ามาเดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่แบบว่าคุณวางรากฐานเอาไว้มั่นคงมากๆเหมือนคุณ เอ่อเขาเรียกว่านะ ฝังหลักเสาเข็ม ให้มันมั่นคง และค่อยๆทำค่อยๆเติบโตค่อยๆเติบโตค่อยๆเติบโตนะคะจนสุดท้ายนะคะมีคนมาเห็น มาเห็นผลงานของคุณเขาชื่นชอบอ่ะเขาก็อยากจะดีลกับคุณอยากจะแบบให้คุณเอ่อได้งานนั้นๆอ่ะประมาณนี้นะคะแล้วก็คุณเป็นคนเก่งนะบางคนอ่ะทำงานออนไลน์โลกออนไลน์โลกโซเชียลยูทูบเบอร์อะไรก็ตามนะคะประสบความสำเร็จด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางไกลด้วยนะคะบางท่านเดินทางไกลที่อาจจะหมายถึงการเดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าเดินทางไปต่างประเทศก็ได้นะคะคุณมีคน support คุณอยู่แล้วนะคนที่ support คุณคือคนในบ้านคนในครอบครัวของคุณหรืออาจจะหมายถึงคู่สามีภรรยาของคุณคอย support คุณอยู่นะคะ บางท่านก็อาจจะแปลว่า เอ่ออาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะกับคู่ชีวิตนะคะแต่ว่าเร็วๆนี้นะคะไม่เกินเจ็ดวันหรือไม่เกินหนึ่งอาทิตย์เนี่ยจะมีเกณฑ์เดินทางมาเจอกันมาคุยกันนะคะอืม อ่ะแล้วก็ คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งหาเงินเก่งมากแต่ว่าคุณมีภาระที่คุณจะต้องรับผิดชอบก็คืออาจจะหมายถึงบุตรหลานบริวารของคุณที่คุณต้องคอย support เขานะคะ บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าเออฉันหาเงินได้สมมติว่าคุณหารายได้วันละ สามพัน แต่คุณจะมีรายจ่ายมากกว่าวันละ ห้าพัน แบบเนี้ยบางครั้งคุณอาจจะมีความรู้สึกเหมือนแบบเอ๊ะมันยังไม่พอมันติดลบกลัวติดลบกลัวไม่พอใช้คุณก็จะพยายามหาหาหานะคะคุณเป็นคนที่เก่งมากนะคะบางท่านอาจจะหมายถึงว่ามีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งก็ได้นะคะอาจจะแบบอยู่ในองค์กรเดิมที่ทำงานเดิมแต่ว่า มีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่งแล้วก็ไปรับตำแหน่งอยู่ที่ต่างจังหวัดก็ได้นะคะอ่ะมาดูเรื่องของบริวารกันบ้างเนาะบริวารนะคะญาติพี่น้องนะคะถ้าถามถึงว่ามีใครที่เราพึ่งพาอาศัยได้ไหมมีค่ะในเดือนนี้จะมีบริวารเป็นเพศชายคุณจะถูกโฉลกกับบริวารเพศชายนะคะจะพึ่งพาอาศัยเขาได้นะคะกรณีที่สิงห์นะคะมีลูกอยู่สามคน อ่ะกรณีหรือว่าเคสเอ่อที่มีลูกอยู่สามคนนะ คนโตคนที่หนึ่งนีน่ามองว่าเขาน่าจะเป็น เป็นคนที่ทำงานในองค์กรเกี่ยวกับระบบข้าราชการ อาจจะไม่ทหารก็ตำรวจประมาณนี้แต่ว่าทำงานที่อยู่เกี่ยวกับเรื่องของหน่วยงานข้าราชการระบบข้าราชการหรืออาจจะเป็นนักการเมืองก็ได้เนาะคนโตเนี่ยหน้าที่การงานดีมากนะคะประสบความสำเร็จในชีวิตค่อนข้างสูงมากถ้าพูดถึงสุขภาพของเขานะคะ สุขภาพของเขาเนี่ยมองว่าแข็งแรงดีนะไม่มีอะไรให้กังวลนะคะไม่มีอะไรให้กังวลคนที่สองนะคะคนที่สอง หน้าที่การงานดีไหม หน้าที่การงานดีแต่เป็นคนขี้กลัวนิดนึง กลัวในเรื่องของการลงทุน กลัวในเรื่องของการที่จะแบบจับจ่ายใช้สอย กลัวที่จะแบบไม่กล้าที่จะเอาเงินไปลงทุนต่อยอด คนนี้ค่อนข้างขี้กลัวนิดนึงนะ แต่ว่าก็พึ่งพาอาศัยได้อยู่นะคะ สุขภาพของเขาก็ระวังเกี่ยวเรื่องของระบบหัวใจนะคะ เลือดไปเลี้ยงสมองไม่ทัน ระบบประสาทนะคะ ความตึงเครียดนะคะ อืม มีความกังวลอยู่นะคะ ส่วนคนที่สาม อ่า เดี๋ยวนะ คนที่สามนะคะ พึ่งพาอาศัยได้นะคะ ลูกคนที่สามคุณพึ่งพาอาศัยได้นะคะ อ่า สุขภาพของเขาโดยรวมแล้วเป็นยังไงบ้าง ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของโรคภูมิแพ้นะคะ ปวดหัวอยู่บ่อยๆ กระดูกสันหลังนะคะ ถ้าเป็นสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ตอนนี้ให้ระวังคุณพ่อเป็นหลัก คุณพ่อจะไม่ค่อยสบายง่ายนะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของระบบสายตา ถ้าเป็นสุขภาพของคุณนะคะ ให้ระวังอะไรบ้าง กระดูกสันหลังนะคะ ริมฝีปากเป็นแผลแล้วนะบางทีอาจจะแบบเผลอกัดลิ้นตัวเอง เผลอกัดปากตัวเองนะคะ นิ้วมือนิ้วล็อก แล้วก็แขนข้อศอกอะไรพวกนี้ค่ะนะคะ อันนี้คือสุขภาพ คนในบ้านคนในครอบครัว สุขภาพของคู่ชีวิตคุณล่ะ อ่า คนรักของคุณสุขภาพของเขาเป็นยังไง หน้าที่การงานดีนะ คู่ของคุณเนี่ย สุขภาพของเขานะคะ ในตอนนี้นะคะ ดูเหมือนกับว่าจะป่วยไม่สบายนะคะ เร็วๆนี้นะ อะไรที่มันเคยเป็นอยู่มันจะวนกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรนะคะ กินน้ำเยอะๆแล้วกัน โอเค อ่ะ มาดูกันต่อในเรื่องของการเงินและการงานนะคะ เอาการเงินกับการงานต้นเดือนเป็นยังไงบ้างนะคะ โดยรวมนะคะ นี่น่าดูโดยรวมพร้อมกันเลย เงินกับงานนะคะ เอาเรื่องเงินกับเรื่องงานนะคะ พร้อมกัน งานเนี่ย นีน่ามองว่าเป็นต้นเดือนที่คุณจะเหนื่อยมากนะคะ ต้นเดือนที่เหนื่อยมาก คุณรับผิดชอบสูงมากๆเลย แล้วก็คุณรู้สึกว่า คุณจะรู้สึกว่าตัวเองใจร้อนนะเรื่องงาน แล้วก็พูดจาอาจจะไม่ค่อยมีหางเสียง พูดจาโผงผางไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าจะมองหาให้แบบมีใครมา support คุณได้ไหม ช่วงต้นเดือนนี้ไม่มีคน support คุณเลยเรื่องงาน มีแต่จะเอาปัญหามาให้ สร้างปัญหาให้ แล้วก็คนคนนั้นน่าจะเป็นบริวารในที่ทำงานของคุณหรือในองค์กรของคุณนั่นเองนะคะ อืม คุณจะเหนื่อยกับเขา เขาจะแว้งมากัดคุณ แต่คุณก็ยังสามารถที่จะควบคุมหรือ control เขาได้อยู่นะคะ อันนี้คือเรื่องงาน ถ้าเป็นเรื่องเงินนีน่ามองว่าเงินเนี่ยรายได้เนี่ยจะค่อนข้างน้อยมากในช่วงต้นเดือนนะคะ น้อยมาก แต่มีจ่ายเยอะไหมก็คือมีจ่ายอยู่บ้างประปรายไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ว่าหาคน support เรื่องของการเงินนี่ไม่มีเลยนะคะ มีแต่คนจะเอาปัญหาเรื่องของการเงินมาให้ด้วยซ้ำนะคะ อืมบางท่านอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกลนะ แล้วก็ต้องใช้เงินด้วยนะคะ ช่วงต้นเดือนนะคะ อ่ะ ช่วงกลางเดือนเป็นยังไงบ้างนะคะ การเงินกับการงาน กลางเดือนเนี่ย อืม บางท่านอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกลตั้งแต่ต้นเดือนจริงๆนะ ต้นเดือน เดินทางไกลต้นเดือน แล้วก็ ยาวไปถึงอาทิตย์หนึ่งช่วง กลางเดือนเลยด้วยซ้ำ ยังเดินทางอยู่นะคะ ยังเดินทางอยู่ใช้เงินเยอะมากๆนะคะ ใช้เงินเยอะมาก งานของคุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณ คุณดูไม่ค่อยมีความสุขกับการทำงานเลย มันเหมือนมีปัญหาที่คุณจะต้องแก้ แล้วคุณก็พยายามหาทางออกกับปัญหานั้นอยู่ แต่ว่า คุณยังแก้ปัญหาของของการเอ่อของงานยังไม่ได้เลย คุณแก้ปัญหาพวกนี้ยังไม่ได้ มันเป็นงานที่ที่คุณรู้สึกว่าคุณทำแล้วคุณอึดอัด คุณอึดอัดมาก นะคะ อึดอัดมากเดี๋ยวนะ มันมีทั้งงานใหม่งานเก่าเข้ามาพร้อมๆกัน จนทำให้คุณเนี่ยทำไม่ทัน แล้วคุณก็เลย ต้องมาตั้งต้นใหม่ว่า เอ๊ะ หยิบตัวไหนก่อนดี เอางานไหนก่อนดี มาค่อยๆทำค่อยๆเคลียร์ แต่ว่าคุณทำไม่ทันน่ะ นีน่ามองว่าคุณทำ คุณ เขาเรียกว่างานไม่เสร็จน่ะ เสร็จไม่ทันน่ะเนาะ เออ งานมันเสร็จไม่ทันอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่มีคนมา support คุณไหม ในช่วงกลางเดือนจะมีคนมา support คุณนะคะ เป็นผู้หญิง เอ่อ เป็นผู้หญิงนะคะ อาจจะอายุไม่เกิน สี่สิบห้า หรืออาจจะเกิน สี่สิบห้า ก็ได้นะคะ อืม มา support คุณนะคะ ส่วนเรื่องเงินเนี่ย เงินเข้ามาตลอดเลยนะ ดีกว่าต้นเดือนด้วยซ้ำ เงินเข้ามาตลอดเลยนะคะ ทำให้คุณมีเก็บ ทำให้คุณมีเก็บอยู่ แต่ว่าคุณแค่อาจจะเครียดแค่เรื่องงานเท่านั้นเองนะคะ อ่ะ อ่า แล้วก็กลางเดือนถ้าใครเป็นลูกหนี้ของคุณนะ ถ้าคุณมีลูกหนี้นะคะ มีลูกหนี้ แล้วก็รออยู่ว่าเขาอ่ะจะเข้ามาใช้หนี้คุณไหมนะคะ กรณีที่มีลูกหนี้ในช่วงกลางเดือนนี้น่ามองว่าคุณอาจจะได้เงินจากลูกหนี้ แต่แค่อาจจะได้แบบไม่เยอะนะคะ อย่างเช่น สมมติว่า คุณนัดกับเขาไว้ว่า เออ จะเอาสัก สี่พัน สี่หมื่น อะไรประมาณเนี้ย เขาก็อาจจะแบบให้คุณได้แบบเต็มที่ ไม่ถึงสาม เอ่อ ไม่ถึง สี่หมื่นสี่พัน อะไรประมาณนี้นะคะ มันจะทำให้คุณรู้สึก หงุดหงิด กับลูกหนี้คุณได้นะคะ ในช่วงกลางเดือนเนาะ อ่ะ ทีนี้มาสิ้นเดือนบ้าง สิ้นเดือนเนี่ย เอาเรื่องงานก่อนเนาะ สิ้นเดือน สิ้นเดือนงานเนี่ยเดี๋ยวนะ อืม มันจะมีงานเก่าที่คุณทำอยู่ แล้วก็คุณกำลังเคลียร์อยู่ให้มันเสร็จตั้งแต่กลางเดือน แล้วก็มันยาวมาถึงสิ้นเดือนเลยนะ งานเก่าของคุณเนี่ยที่คุณต้องเคลียร์ แต่ก็มีงานใหม่ที่คุณจะต้องได้รับมอบหมายเหมือนกัน แต่คุณทำไม่เสร็จ คุณก็ปฏิเสธ เหมือนคุณปฏิเสธงานใหม่อ่ะ คือเหมือนดองงานใหม่ไว้ก่อน เอาเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ในตู้ก่อน อย่าเพิ่งออกมาทำ ทำอันเก่ามันเสร็จก่อน เพราะว่าคุณทำไม่ทัน คุณบางทีคุณทำมากกว่าแปดชั่วโมงแล้ว คุณมากกว่าแปดชั่วโมงนะ บางทีก็แบบทำสิบกว่าชั่วโมงด้วยซ้ำ คือมันไม่ไหวแล้วมันเหนื่อย แต่มีคน support คุณไหม มีคน support คุณเป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายนะคะ คนที่จะมาให้คำปรึกษาให้คำแนะนำกับคุณในการทำงานนะคะ แต่ แค่คุณรู้สึกว่า คุณต้องเคลียร์งานเก่าอ่ะ เคลียร์งานเก่าก่อน ไม่งั้นงานใหม่เนี่ยไม่ได้เลย เดี๋ยวมันจะเสียงาน คุณบอกแบบนั้นนะคะ ก็เลยเอางานเก่าก่อนนะคะ หรือบางท่านจะหมายความว่ามีลูกค้าเก่าๆวนกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ลูกค้าใหม่ๆเนี่ยมีไหม มันก็มี แต่ว่า คุณอาจจะยังปฏิเสธงานใหม่อยู่กับลูกค้าคนใหม่ นะคะ เป็นประมาณนั้นเนาะ ส่วนในเรื่องของรายได้เนี่ยมองว่า ในช่วงสิ้นเดือนเนี่ยรายได้อาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะ ไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่คุณมีเก็บไหม มีเก็บนะคะ มีเก็บอยู่นะคะ มีกินอยู่นะคะ มีเก็บมีกินมีใช้อยู่ ไม่ได้ขัดสนนะคะ อ่ะ ก็อาจจะแบบต้องเอาเงินในบัญชีเก่าเนี่ยมาใช้ไปก่อนเนาะ ก็ประมาณนั้น นะคะ อ่ะ เรามาดูกันต่อนะคะที่ความรักกันบ้างนะคะ ความรักก็แบ่งเป็นอะไรคะ ความรักแบ่งเป็นคนโสดนะคะ คนโสดนะ คนโสดเป็นยังไงบ้างนะคะ มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจหรือไม่นะคะ คนโสด อืม อะไรคะ
หนูหิวน้ำ
หิวน้ำเหรอคะ <laughs> หิวน้ำอะลูก คนโสดเนี่ยยังมองว่าเป็นโสดอยู่เหมือนเดิมนะคะ ยังไม่เจอคนที่ถูกใจ คุณน่าจะเคยผ่านความเจ็บปวดมาแล้วนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา ก็เลยปิดกั้นความโสดของตัวเองเอาไว้นะคะ แต่มันมีคนแวะเข้าหาคุณอยู่เรื่อยไหม มี มีคนเข้าหาคุณอยู่เรื่อย บางทีก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติด้วยซ้ำ หรือว่าอาจจะเป็นแบบแม่มงแม่ม่าย หรือว่าบางทีอาจจะไปเจอคนที่เคยมีมีครอบครัวมาแล้วนะคะ แวะเวียนมาเยอะมาก แบบหลากหลายหน้าตามากๆนะคะ แต่ว่าคุณก็ยังไม่สนใจนั่นเองเนาะ คนโสด มาดูที่สถานะไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะ สถานะไม่ชัดเจน อืม สถานะไม่ชัดเจนนะคะ คนที่คุณคบคบอยู่ตอนนี้เป็นยังไง เออ คุณดูเหมือนมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากๆ แต่กับเขาอะสิ น่ามองว่า ทำไมเขาดูเหมือนมีเรื่องเครียด แล้วก็เขาดูมีกำแพงกั้น กับเรื่องของความรัก มันต่างกันมากเลยนะ เขาเครียดแต่คุณไม่เครียด คุณอาจจะแบบปล่อยวางได้เนาะ ปล่อยวางได้กับคนคนนี้หรือเปล่านะคะ สิ่งที่เขาเครียดเนี่ยคือเรื่องอะไร เรื่องคุณไหมหรือว่าเรื่องอะไร อืม สิ่งที่เขาเครียดเนี่ยไม่ได้เครียดกับคุณหรอก เขาเครียดเรื่องงาน เขามีเกณฑ์เดินทางไกลนะคะ มีเกณฑ์เดินทางไกล มีเกณฑ์โยกย้ายในเรื่องเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเรื่องงาน โยกย้ายงาน เขาเครียดแล้วเขาเหมือนเขาว่าเขาไม่อยากไป ไม่อยากเปลี่ยนสถานที่ ไม่อยากไปไหน ก็เลยกลายเป็นว่าเครียดกลุ้มใจมากกับการทำงาน เขาไม่ได้เครียดเรื่องคุณเลยนะคะ คุณเองก็ไม่ได้เครียดเรื่องของเขานั่นเองเนาะ ก็ยังคบคุยกันอยู่ต่อนะคะ ก็ความสัมพันธ์ยัง ยังคงไปได้ด้วยกันเหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรแอบแฝงเนาะ เขาแค่เครียดเรื่องงานเท่านั้นนะคะ ส่วนในสถานะของคนมีคู่บ้างนะคะ คู่สามีภรรยานะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง อืม คู่สามีภรรยา ดูมีความสุขดีนะ ดูมีความสุข happy ending นะคะ คุณเองก็รักเขานะ แล้วก็ทะนุถนอมเขามากๆ หวงแหนเขาเหมือนกันนะ อืม นะคะ หวงแหนเขาเหมือนกันนะคะ ส่วนในตัวของเขาเองนี่น่าก็มองว่าเขาก็รักคุณเหมือนกันนะ รักมาก แล้วก็เขาอาจจะวางแผนอะไรบางอย่างเอาไว้ในตอนนี้คือ เช่น อยากจะเดินทางไปเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ พาไปเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ บางคนอาจจะแบบพาไปเที่ยวรอบโลก หรืออาจจะพาไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ได้นะคะ อ่ะ ก็ดูมีความสุขนะคะ ในคู่ชีวิตสามีภรรยา ไม่ ไม่ได้มีเรื่องของความลับต่ออะไรต่อกันนะคะ อันนี้คือคำทำนายของชาวราศีสิงห์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคู่นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็คือยึดมั่นในคำว่าศีลห้านะคะ เพราะว่าศีลห้าจะเป็นเกราะป้องกันให้กับคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ เจอกันใหม่นะคะใน อี พี หน้าขอทุกคนโชคดีนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ